สวัสดีครับ สำหรับวิธีการใช้งานเครื่องนะครับฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับ ที่ลูกค้านะครับได้ซื้อเครื่อง ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับรุ่น พี ดับเบิลยู เอ็ม สองพันยี่สิบ ไปนะครับ มาดูวิธีการใช้งานเครื่องกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับขั้นแรกนะครับ ถ้าท่านได้รับเครื่องแล้วนะครับ ให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนมันย้อนแสงอะ โอเคครับวิธีการใช้งานเครื่องก็คือนะครับขั้นแรกให้เรา เสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ปิดสองปุ่มนี้ไว้นะครับ ก่อนแล้วก็ส่วนสายแบตนะครับอย่าเพิ่งคีบแบตนะครับ อันนี้คือการใช้งานครั้งแรกนะครับอย่าเพิ่งคีบแบตเนาะ ให้เรา นะครับเปิดสวิตช์ที่หลังเครื่องนะครับ ตัวนี้ครับจะมีสวิตช์หลังเครื่องครับหนึ่งตัวครับ เปิดสวิตช์เลยนะครับ พัดลมก็จะติดแล้วนะครับ นี่มาดูไฟที่หน้าเครื่องนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบแปดโวลต์นะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นะครับ นี่สิบแปดโวลต์นะครับ ถ้าของใครไม่อยู่ที่สิบแปดโวลต์นะครับตรงนี้ก็ให้ปรับตัวนี้ครับนี่ volume ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับ แรงดัน switching นะครับ ก็คืออธิบายการใช้คร่าวๆก็คือตัวนี้นะครับมิเตอร์ตัวนี้ จะเป็น มิเตอร์แสดงไฟออกจาก switching นะครับมายังบอร์ดฟื้นฟูนะครับโดยการปรับลดไฟที่ตรงนี้นะครับปุ่มสแตนเลสตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับปรับไฟได้นะครับ อืม เนี่ยครับ ปรับไฟได้แต่เครื่องของผมนะครับผมจะให้ตั้งไว้นะครับ standard เลยที่ สิบแปดโวลต์นะครับ เพราะว่าการใช้งานฟื้นฟูเนี่ยยังไงคือมันสามารถรักษาแรงดันได้ว่า ต่อให้เราเร่งกระแสสุดเนี่ยโวลต์ก็ไม่เกินสิบแปดมันจะทำมันจะไม่ทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ยร้อนหรือว่าพังนะครับ ตัวนี้เอาเนาะเข้าใจแล้วครับส่วนมิเตอร์ตัวข้างล่างนะครับมิเตอร์ตัวข้างล่างก็จะเป็น แสดงค่าโวลต์นะครับโวลต์แล้วก็แอมป์นะครับที่ออกไปยังปลายสายนะครับตรงนี้นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับกระแสนะครับอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่แล้วก็โวลต์ก็อยู่ที่ศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะครับ มันจะขึ้นต่อเมื่อเรามาเร่งกระแสนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับมันจะมีสองปุ่มนะครับปุ่มสีส้มก็คือปุ่มปรับกระแสนะครับ ส่วนปุ่มสีฟ้านะครับก็คือปุ่มปรับความถี่นะครับ ปรับความถี่ได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึง สิบห้า เคเฮิรตซ์นะครับ โดยการฟื้นฟูเนี่ยเราจะฟื้นฟูอยู่ที่ประมาณ แปด เคเฮิรตซ์นะครับ นี่ปรับปุ่มสีฟ้านะครับไปประมาณนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับตรงนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา แค่นี้นะครับ ตั้งไว้เลย แล้วเราก็ทำการนะครับคีบแบตเตอรี่ได้เลยนะครับคีบให้ถูกขั้วนะครับห้ามคีบผิดขั้วเด็ดขาดนะครับ ห้ามคีบผิดขั้วเด็ดขาดเลย นะครับ นี่ปกตินะครับ ถ้าเรา ทั่วไปนะครับ ตั้ง สิบแปด โวลต์นะคีบปุ๊บนะครับ กระแสจะวิ่งทันทีนะครับ อันนี้นะครับ เรายังไม่ได้เปิด เห็นไหมครับ โวลต์ก็ยังไม่ได้ออกที่ปลายสาย กระแสก็ยังไม่ได้ไหลนะครับ โดยการควบคุมได้นะครับนี่ครับ แอมแยกเลยนะครับ นี่ เราเริ่มเร่งกระแสนะครับ การฟื้นฟูก็ใช้กระแสอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กระแสถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ตอนนี้เร่งกระแสไปแล้วครับ อยู่ที่ สองจุดแปด แอมป์นะครับ โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ เราเร่งไปเรื่อยนะครับ เร่งช้าๆนะครับ นี่ ตอนนี้ผมเร่งกระแสอยู่ที่ แปด แอมป์นะครับ นี่ แปด แอมป์ แรงดันอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นะครับ ไม่ได้อยู่ที่ สิบแปด นะฮะ แรงดันที่ออกไปปลายสายอยู่แค่ สิบสาม จุดนะครับ แค่นี้เองนะครับ เป็นเป็นแรงดันแยกนะครับ อันนี้กระแสอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า แอมป์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้ก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็เริ่มมีปฏิกิริยาของแบตเตอรี่เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองส่องดูนะครับ ว่ามันแบตเตอรี่เดือดหรือเปล่า ดูการ กระตุ้น นี่ครับ เดี๋ยวเราลองเร่งกระแสขึ้นไปอีกครับ ถามว่าความถี่ตรงนี้เราปรับได้ไหมครับ ปรับได้นะครับ ปรับได้ แล้วแต่ความชำนาญหรือว่า เอ่อ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่มาตรฐานแรกๆผมจะให้ปรับประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา คืออยู่ประมาณสัก เจ็ด เค เฮิรตซ์ นะครับ ฟื้นฟูประมาณนี้ ส่วนแบตตันไม่ตันเนี่ย เดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันอีกคลิปต่อไปครับว่าปรับความถี่ยังไงอ่ะ มันมีผลกับแบตตันหรือไม่ตันนะครับ เร่งกระแสขึ้นไปอีกครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ นี่ สิบห้า แอมป์ก็คือเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันละนะครับ นี่ แบตเตอรี่ก็เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เริ่มมีฟองแล้วครับ อืม นี่ครับ การใช้งานไม่ได้ยากเลยนะครับ ส่วน ดูกระแส เอ ซี นะครับ อันนี้กระแส ดี ซี ครับ ที่โชว์ตัวนี้เป็นกระแส ดี ซี ที่ออกไปปลายสายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระแส เอ ซี กันบ้างนะครับ อันนี้ตอนนี้มิเตอร์ตัวนี้บอกว่า นี่ครับ กระแส ดี ซี ออกที่ สิบสองจุดห้า สี่ แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราดูกระแส เอ ซี ครับ กระแส เอ ซี ออกตอนนี้อยู่ที่ สิบห้า สิบหก แอมป์นะครับ ประมาณนี้นี่ครับ กระแส เอ ซี นะฮะ นี่อยู่ที่ สิบหก แอมป์นะครับ ดี ซี ก็อยู่ที่ สิบสอง แอมป์นะครับ ดี ซี ก็คือกระแส ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ ส่วน เอ ซี จะเป็นตัวกระแส สลับ ไปกระตุ้นนะครับ กระตุ้นเพื่อให้ซันเฟกมันหลุดนะครับ นี่เองทำให้มันหลุดเร็วนะครับ ใช้งานได้ง่ายขึ้น นะครับ นี่ เอ ซี นี่ครับ มันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ เพื่อให้ซันเฟกมันหลุดเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฟองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมโวลต์ข้างบนเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ตกเลยนะครับ อยู่นิ่งๆตลอดนะครับ นี่ข้างล่างก็อยู่ครับ กระแสเริ่มลดลงมาแล้วครับ นี่แบตก็เริ่มเดือดนะครับ แบตเริ่มเดือดมากๆแล้ว นี่ครับ ได้ยินเสียงความถี่ไหมฮะ มันจะมีเสียงความถี่อยู่ด้วยเห็นไหม พัดลมก็จะเป็นพัดลม เป่าหนึ่งดูดหนึ่งนะครับ นี่ที่ฝาเครื่องนะครับ ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแกะนะครับ เพราะผมจะ รัดสาย cable tie ตัวนี้ไปนะครับ โอเคเนาะส่วนปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม protect นะครับ นี่ตัวนี้เวลากระแสเกิน สามสิบ แอมป์นะครับ มันจะดีดทันทีนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่เนี่ยสเปคก็คือฟื้นฟูถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ก็อยู่ที่ สามสิบ แอมป์นะครับ ประมาณนี้แต่ถ้า เราไม่ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามารถฟื้นฟูแบตสองร้อยแอมป์ได้ครับ ก็คือที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แค่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบ แอมป์ไม่เกินนี้นะครับ ส่วนใครที่ สงสัยนะครับ หรือว่าสอบถามปัญหาแบตเตอรี่ต่างๆ ก็สามารถโทรมาหาผมได้ตลอดเวลาครับ ที่เบอร์ส่วนตัวครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สาม ครับ นี่เวลาทีนี้เวลาเราฟื้นฟูนะครับเนาะจะพอแล้วหรือว่าเราจะเช็คกระแสนะครับ ให้เรา ปิดแค่ปุ่มสีส้มตัวเดียวนะครับ ปิดตัวนี้นะครับ นี่ปิดกระแส เนี่ยครับ ปิดกระแสแค่ปิดกระแสก็กระแส แล้วก็แรงดันที่ออกไปปลายสายก็ไม่ไหลแล้วนะครับ นี่ โอเค แค่นี้เองแล้วเราก็ทำการปิดเครื่องได้เลยครับ แค่นี้เอง ทีนี้ครั้งต่อไปเราก็ไม่จำเป็นต้องมาตั้งโวลต์ละ เพราะว่าโวลต์เราตั้งที่สิบแปดตลอดแล้วครับ แล้วก็แรงไอ้โฟคอมทีเราก็ตั้งไว้ตรงนี้ตลอด เราแค่เร่งแอมป์อย่างเดียว นะครับ นี่ ทีนี้การวัดค่า ซี ซี เอ การก่อนฟื้นฟูเนี่ยผมจะให้หนึ่งเลยนะครับ วัด ซี ซี เอ เครื่อง วัด ซี ซี เอ แบตเตอรี่ก่อนนะครับ เพื่อจะวิเคราะห์อาการนะครับ ถูกว่าแบตลูกเนี้ย เราควรจะปรับกระแสที่เท่าไหร่ แล้วก็ ปรับน้ำไหมนะครับ ปรับน้ำก่อนไหมหรือว่ายังไงนะครับ นี้เราลอง test ดูนะครับ ตัวนี้อันนี้แบตที่ผมฟื้นฟูเสร็จไปแล้วแหละนะครับ นี่ อันนี้ก็ทิ้งประมาณทักหนึ่งอาทิตย์เนาะประมาณสามร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ นะครับ อันนี้มันแรงดันสูงอยู่นะครับ นี่ โวลต์สูงเพราะว่าเราเพิ่งฟื้นฟูไปนะครับ เดี๋ยวให้โวลต์มันตกลงมาก่อนเดี๋ยว ซี ซี เอ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ ส่วนการวัดน้ำนะครับ การวัดน้ำก็ได้แบตมาแล้วเนี่ย วัด ซี ซี เอ ดูแล้วนะครับ แล้วก็มาวัดค่าน้ำดูนะครับ ว่าน้ำมันจืดมันเข้มไหมนะครับ ถ้าน้ำมันเข้มนะครับ เราก็ดูดออกนะครับ ดูดดูดออกยังไงก็คือเอาไฮโดรมิเตอร์นะครับ ดูดอย่างนี้เลยนะครับ ดูดออกแล้วก็เก็บใส่ขวดไว้นะครับ ถ้าน้ำมันเข้มนะครับ นี่ ถ้าน้ำมันจืดแล้วก็ไม่ต้องไปดูดออกนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ จริงๆน้ำมันเข้มแล้วนะครับ นี่ อันนี้ไฮโดรมิเตอร์มันติดนะครับ นี่ครับ ก็จริงๆก็เอาแค่รอยต่อระหว่างเขียวกับเหลืองนะครับ นี่ นี่ครับ ไอ้ฟื้นฟูใกล้เสร็จแล้วแหละ แต่ว่า อ่า ยังไม่ได้ชาร์จต่อนะครับ นี่โอเค การดูดน้ำก็ดูดเท่าที่เราไฮโดรมิเตอร์มันจะหย่อนลงไปแล้วก็ดูดออกได้นะครับ ให้เก็บน้ำที่เราดูดออกไว้ก่อนนะครับ ใส่ขวดไว้ เวลาฟื้นฟูเสร็จแล้วเนี่ย บางช่องที่มันยังจืดนะครับ มันกลับมาเข้มยากเนี่ย เราก็เอาน้ำที่เราดูดออกตอนแรกนะครับ ที่มันเข้มๆเนี่ยกลับมาเติมนะครับ แค่นี้เอง วิธีการใช้งานเครื่องนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ